อะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคนี้ โดยเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com เข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้น เราจึงได้รวบรวมทางรอดที่พอเป็นไปได้ว่า หากเราต้องตกงานและมีเงินไม่กี่พันบาท จะสามารถเอาเงินจำนวนนี้ไปลงทุนอะไรได้บ้าง มาเริ่มต้นกันที่ลูกชิ้นทอดที่เราเชื่อว่าน่าจะขายง่ายและขายดีที่สุด ถ้างบลงทุนเรามีไม่มาก ไม่จำเป็นต้องเปิดร้านใหญ่ วัตถุดิบครั้งแรกไม่ต้องเยอะ อาจจะเริ่มซื้อลูกชิ้นในงบประมาณ 1,000 บาท เครื่องปรุงน้ำจิ้ม 500 บาท ถุงใส่ลูกชิ้น 200 บาท และอาจมีผักสด 200 บาท เมื่อรวมค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จไม่เกิน 2,000 บาท โดยขายไม้ละ 10 บาท ถ้าขายได้ 250 ไม้ก็จะมีรายได้ 2,500 บาท หรือขาย 2 รอบเช้าและเย็นเท่ากับได้เงิน 5,000 บาท แต่ถ้าขายไม่ถึง แต่ขายได้วันละ 100-200 ไม้ ก็จะมีรายได้ต่อวัน 1,000-2,000 บาท เมื่อหักลบรายจ่ายน่าจะพอเหลือเก็บ หรือถ้าบอกว่าลงทุนเองไม่มีประสบการณ์ จะลองเลือกลงทุนแบบแฟรนไชส์ก็ได้ เพราะมีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกลงทุน เช่น อูฟูลูกชิ้นปลาเยาวราช ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิดเถิดเทิง ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด 1 บาท โดยแฟรนไชส์เหล่านี้ต่างมีแพ็กเกจลงทุนมาพร้อมอุปกรณ์และวัตถุดิบให้พร้อมขายได้ทันที งบลงทุนเริ่มต้นประมาณ 2,000 บาทก็เปิดร้านได้แล้ว น่าจะเป็นอีกการลงทุนที่ง่ายและไม่ยุ่งยาก อุปกรณ์ในการขายหลักๆ คือเตาย่าง โต๊ะวาง หรือรถเข็น จุดเด่นคือใช้พื้นที่น้อย โต๊ะตัวเดียวก็เพียงพอต่อการเปิดร้านได้แล้ว ทำเลก็ทั่วไปทางหน้าบ้านตัวเอง ตลาดนัด ป้ายรถเมล์ ริมถนนต่างๆ ต้นทุนอุปกรณ์เบื้องต้นเช่น หม้อนึ่งข้าวเหนียวราคาประมาณ 120-200 บาท ขวดนึ่งข้าวเหนียวราคาประมาณ 20-100 บาท แล้วแต่ขนาดและรุ่น กระติกเก็บข้าวเหนียวและอุปกรณ์การขายทั่วไป หรือจะให้ง่ายกว่านี้ก็สามารถเลือกลงทุนในรูปแบบแฟรนไชส์ได้ ยกตัวอย่างต่อเนื้อย่างที่ลงทุนแค่ 3,000 บาท ได้อุปกรณ์เนื้อพร้อมย่างกว่า 500 ไม้ ขายไม้ละ 10 บาท เมื่อขายวัตถุดิบชุดนี้หมดจะมีกำไรทันที 2,000 บาท หรือจะเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ดือจุ่นหมุนไก่บายสอโภชนา ที่ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นน่าสนใจ ค่าแฟรนไชส์เพียง 3,900 บาท ได้อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมนำไปปิ้งขายได้ทันที เป็นอาหารยอดฮิตกินง่ายซื้อคล่อง และที่เห็นกันนั้นซื้อกันทีละหลายไม้ การลงทุนหลักๆ คือเตาปิ้งย่างตัวละประมาณ 300-400 บาท เนื้อหมูกิโลกรัมละประมาณ 150-200 บาท กะทิ ผงกะหรี่ แตงกวา พริก ถั่วลิสง รวมต้นทุนและอุปกรณ์เบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 1,000-2,000 บาทสำหรับราคาขายของหมูสะเต๊ะมักจะจัดเป็นชุดชุดละ 30-35 บาท กำไรโดยเฉลี่ยประมาณ 50% จากยอดขายขึ้นอยู่กับทำเลและความอร่อยเป็นสำคัญ อาหารทานเล่นอย่างกล้วยทอดมันทอดถั่วทอดข้าวโพดต้มเป็นสตรีทฟู้ดที่หากินได้ง่ายทำไม่ยากอย่างข้าวโพดต้มก็มีให้เลือกตั้งแต่ฝักละ10 บาทหรือขายเป็นกองกองละ3ฝักราคากองละ20 บาทหรือจะเป็นถั่วทอดที่อาหารทานเล่นได้อย่างเพลินๆหรือแม้แต่กล้วยทอดก็ขายดีไม่แพ้กันที่สำคัญมีหลายแฟรนไชส์ให้เลือกลงทุนเปิดร้านขายได้ง่ายอีกด้วยถ้าเรามีงบในการลงทุนไม่เกิน 5,000 บาทถือได้ว่าเริ่มต้นได้ทันทีอาจจะเริ่มจากร้านขนาดเล็กอุปกรณ์ไม่ต้องเยอะเอาจากในครัวมาใช้ซึ่งวัตถุดิบอย่าลงทุนมากเกินไปเปิดร้านให้มีลูกค้ารู้จักและค่อยๆนำกำไรที่ได้มาพัฒนาขยายร้านต่อไป ยุคนี้คนส่วนใหญ่เน้นประหยัดกินให้อิ่มง่ายไม่ต้องจ่ายแพงซึ่งร้านข้าวไข่เจียวตอบโจทย์ชัดเจนโดยอุปกรณ์ก็มีไม่มากโต๊ะ1ตัวเตาแก๊สจานวัตถุดิบสำหรับผสมไข่เจียวข้าวและไข่โดยข้าว1ถังเอาแบบดีราคาถังละ 450-500 บาทหุงได้หลายรอบไข่เบอร์2แผงละ105 บาทถึง110 บาทต้นทุนเบ็ดเสร็จพร้อมเปิดร้านประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทขายข้าวไข่เจียวจานละ 20-25 บาทแค่100จานก็จะได้เงิน 2,500 บาทซึ่งอาจจะไม่ได้คืนทุนในทีเดียวแต่ใช้เวลาในการคืนทุนไม่นานและหากขายดีมีลูกค้ามากอาจเพิ่มเมนูให้หลากหลายหรืออาจเพิ่มช่องทางการขายแบบ Delivery ก็จะทำให้มีรายได้มากขึ้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับรสชาติอาหารคุณภาพในการบริการเป็นสำคัญ แซนด์วิชทำง่ายและใส่ไอเดียในสินค้าได้มากที่สำคัญต้นทุนไม่สูงเทคนิคสำคัญคือต้องตั้งราคาขายคำนวณให้มากกว่าต้นทุนประมาณชิ้นละ 5-10 บาทสมมุติเราขายแซนด์วิชชิ้นละ 25 บาทวันหนึ่งขายเฉพาะช่วงเช้าได้วันละ 50-100 ชิ้นก็จะได้เงินแล้ว 1,000-2,000 บาทหากต้นทุนออกไปแม้กำไรอาจจะไม่มากแต่ก็ได้เงินมาพอหมุนเวียนและแซนด์วิชไม่จำเป็นต้องขายอยู่ที่ใดที่หนึ่งโต๊ะตัวเดียวอุปกรณ์เล็กน้อยเคลื่อนที่ไปตามตลาดต่างๆได้หรือจะเพิ่มช่องทางในตลาดออนไลน์หลายคนที่เงินน้อยทุนน้อยจะหันมาทำแซนด์วิชขายมีรายได้มีเงินเก็บก็ไม่ยาก ถ้าตกงานไม่มีทุนแต่มีรถกระบะสักคันก็สามารถนำมาใช้หารายได้ได้ด้วยการเปิดท้ายขายของจะต้องไปติดต่อกับเจ้าของตลาดนัดทำเลต่างๆหรือจะเลือกเปิดท้ายขายของริมทางหน้าโรงเรียนโรงงานตามย่านชุมชนต่างๆซึ่งสินค้าที่จะนำมาขายก็ขึ้นอยู่กับเราเองว่าจะหาแบบประหยัดต้นทุนได้แค่ไหนบางคนเอาของเหลือใช้หรือไม่ได้ใช้แล้วมาขายเช่นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋ามาวางขายก็ได้หรือบางคนอาจมีแหล่งสินค้าราคาไม่แพงลงทุนไม่เกิน 5,000 บาทจะทำให้ได้สินค้าที่หลากหลายและน่าสนใจมากขึ้นรายได้ของการเปิดท้ายก็ขึ้นอยู่กับวิธีการขายทำเลในการขายสินค้าที่ขายในช่วงแรกอาจมีรายได้ไม่มากนักแต่หากขยันและอดทนทำต่อเนื่องจะพบช่องทางการขายที่เปิดกว้างและรายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้น วิธีขายของออนไลน์ทั่วไปมี 2 แบบคือ Pre-order กับ Dropship โดยรูปแบบของ Dropship คือเราเป็นตัวกลางในการติดต่อลูกค้าให้กับผู้ผลิต เมื่อมีการออเดอร์สินค้า มีการชำระเงินเรียบร้อย ทางผู้ผลิตจะจัดส่งสินค้าในนามของเราไปยังลูกค้า เบื้องต้นคือสามารถลงทุนทำได้แบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร เพียงแต่ต้องติดต่อหาผู้ผลิต ซึ่งปัจจุบันก็มีเว็บไซต์มากมายที่ให้เราเข้าไปเป็นสมาชิก และสามารถขายของในระบบ Dropship นี้ได้ รายได้จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ในการขายของเราเป็นสำคัญ การขายประกันในยุคนี้อาจจะง่ายขึ้นเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้คนส่วนใหญ่มองหาหลักประกันให้ตัวเองในอนาคต แม้จะมีข่าวเกี่ยวกับการเคลมประกันที่อาจทำให้ขายได้ยากขึ้น แต่งานขายที่แท้จริงก่อนลงพื้นที่ขาย ตัวแทนจะได้รับการฝึกอบรม มีการสอบขอใบอนุญาต มีการเทรนงานสอนงานจากหัวหน้างาน และทุกวันนี้ทุกบริษัทก็มีระบบการขายที่อำนวยความสะดวกให้ตัวแทนมากขึ้น อาจไม่ได้มากมายในทันที ต้องอาศัยเวลาในการหาลูกค้า แต่ถ้าเริ่มมีลูกค้าสัก 3-4 คน และเราให้บริการที่ดี จนลูกค้าประทับใจนำไปบอกต่อเพื่อนหรือญาติ จะทำให้เราเริ่มมีฐานลูกค้าในมือมากขึ้น ขยายลูกค้าออกไปได้เรื่อยๆ รายได้ก็จะเริ่มมากขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับความขยันอดทนและตั้งใจทำจริงเป็นสำคัญ งานประดิษฐ์ งานศิลปะ งานแฮนด์เมด คือทางเลือกสำหรับคนที่มีพรสวรรค์ด้านนี้ คนตกงานหรือไม่มีงานทำ แต่บางคนก็มีฝีมือมีไอเดีย หรือบางคนอาจจะมีประสบการณ์จากที่เคยทำงานเกี่ยวข้องกันมาก่อน เช่น เคยอยู่โรงพิมพ์ เคยอยู่บริษัททำเสื้อยืด เคยเป็นกราฟิกดีไซน์ ก็อาจจะนำความรู้เหล่านี้มาทำงานฝีมือเป็นแบรนด์ตัวเอง เดี๋ยวนี้ช่องทางการตลาดก็ง่ายด้วย รูปแบบออนไลน์หรือฝากขายตามร้านของที่ระลึก เงินทุนไม่เกิน 5,000 บาท สามารถนำมาใช้เป็นค่าอุปกรณ์เบื้องต้นทั่วไปได้ยิ่งถ้าเป็นงานที่มีไอเดียดีอาจจะขายให้กับชาวต่างชาติได้ รายได้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือ ส่วนต้นทุนก็แล้วแต่การเลือกวัสดุอุปกรณ์ บางคนใช้ของเหลือใช้จากสิ่งที่ไม่มีมูลค่าให้กลับมามีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้อีกหลายเท่าตัว ในการเริ่มต้นแบบคนงบน้อยทุนน้อย ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จยิ่งต้องใช้ไอเดียให้มาก มีตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย บางคนเคยตกงานไม่มีเงินติดตัว แต่ไม่ย่อท้อไม่โทษโชคชะตา เดินหน้าสร้างเส้นทางการลงทุนของตัวเองในแบบที่เป็นไปได้ ซึ่งอาจจะยากในการเริ่มต้น แต่ถ้าได้เริ่มทำธุรกิจที่เราสร้างก็จะขับเคลื่อนตัวเองได้ และแม้ธุรกิจนั้นอาจไม่ได้ทำให้เรามีรายได้เป็นร้อยล้านพันล้าน แต่ถ้าทำให้เรามีรายได้แบบเหลือกินเหลือเก็บ ก็ถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่เรียกว่าคุ้มค่าและประสบความสำเร็จได้เช่นกัน